ลงวันนี้เป็นยังไงบ้างมาเขาดาวน่าจะเป็นครั้งแรกของเราหรือเปล่าคะสี่คน
ใช่ครับ เป็นครั้งแรกของพวกเราสี่คนเลย
สี่ไม่สี่คนที่ที่มาอยู่นี่ที่มาอยู่ไอคอนสยาม เพราะว่าธรรมดาเราไม่ค่อยได้มาอยู่แถวๆนี้อยู่แล้วอะไร
ครับผม
จริงๆงานสี่คนก็เรียกได้ว่าไม่บ่อย แต่ว่าพอเป็นเขา
ไม่บ่อยไม่บ่อย
ไม่บ่อย
ดาวก็ได้รวมสี่ก็ดีครับอุ่นใจเลย
ใช่ฮะ ครับผม
วันนี้เห็นเพลงจัดเพลงกันมาแบบว่าสนุกสนานมากเลยเออใครเป็นคนเตรียมเพลงเลือกเพลงยังไงบ้าง
ก็เรียกได้ว่าคุยกันทั้งกลุ่มครับคุยกันทั้งกลุ่มเพราะว่าแต่ละเพลงก็จะเลือกมาให้แต่ละคนมีเพลงเด่นคนละหนึ่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพลงรวมก็ถือว่าช่วยกันร้องครับไม่
คุยกันทั้งกลุ่มครับพี่
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราแบ่งกันร้องไม่ถูกอะ
คัดสรรมาอย่างดีครับ
ใช่ครับคัดสรรมาดีมาก
ดีเลย ครับผม ก็เป็นเพลงของเราเราเนี่ยแหละครับ
สามัคคีสามัคคีกันเลือกใช่ไหมคะไม่มีแบบ
ใช่
ไม่มีเกี่ยงไม่มีเกี่ยงไม่มีเกี่ยง
ใช่ มีแต่เกี่ยงว่าให้คนอื่นเลือกเพลงมา
อ่ามันขาดไม่ได้นะต้องมีฉลามนะยังไงก็
เรื่องมาเถอะ
อ่าฮะเขามีเพลงเดียวครับผม
ต้องมีนะ เอ๊ะเกินไปนั่นก็เกินไปเออ
เฮ้ย
ครับ
เดี๋ยวเราอยู่กันจนถึงเขาดาวเลยไหมคะสี่คน
ใช่ครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
เตรียมมีใครเตรียมรอดูพลุไหม
อะไรนะ
มีใครเตรียมรอดูพลุไหมเอ่ย
เราไม่น่ามีใครเตรียมได้นะเพราะว่าเขาเขาผิดกฎหรือเปล่า
เตรียมดูหรือเปล่าไม่ไม่นั้น อยู่บนเวทีอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเอาไปถึงเราจะเป็นคนยิงเองเหรอ
อ๋อ ยิงเองเลยฮะ
ใจเย็นนะวะเออบรรยากาศอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะแบบว่าได้มาแบบเจอแฟนๆแล้วก็ริมน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ละคนเลยละกัน
อ่ะก็ดีใจครับเพราะว่ามันก็ถือเป็นอีเวนต์สุดท้ายของปีด้วยแล้วเราก็ได้มาอยู่กับเพื่อนได้มาอยู่กับแฟนๆได้เขาน์ดาวน์ข้ามปีไปด้วยกันเราก็ดีใจครับ
ครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของผมเหมือนกันที่เราได้มาเขาน์ดาวน์กับแฟนคลับเหมือนกันอย่างเงี้ยครับเพราะว่าด้วยความที่ทุกปีเราก็จะเขาน์ดาวน์แล้วเราก็จะไปเที่ยวของเราเองอย่างเงี้ยครับแต่ปีนี้ก็พิเศษหน่อยคือมีแฟนคลับขึ้นมาด้วยก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาเขาน์ดาวน์ด้วยกันครับ
ครับมันก็เป็นเป็นช่วง moment พิเศษอะครับเพราะว่าทุกคนก็รอวันเนี้ย วันที่จะเขาน์ดาวน์ร่วมกัน อันนี้ผมคิดว่าไม่ใช่แค่พวกเราตรงนี้ทั่วประเทศเลยรอเขาดาวน์พร้อมกัน มันก็เหมือนแบบเป็นการเริ่มต้นใหม่ของทุกๆคนนะครับผมก็รู้สึกดีใจที่ได้อยู่ moment moment นี้ฮะ
เอาจริงไหมคำถามมาไม่ถึงผม
รู้สึกยังไงเขาดาวน์มาเขาดาวน์
วันนี้ได้เขาดาวริมน้ำเป็นยังไงบ้างเออ
อ๋อโอเค พอจะถึงก็ดีใจครับดีใจที่ได้มาใช้บรรยากาศดีๆร่วมกันกับใครหลายๆคนด้วยเรียกได้ว่ากับคนที่ไอคอนแล้วก็มาเขาน์ดาวน์ร่วมกับเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยก็ดีใจอยู่เลยครับก็เดี๋ยวเขาว่ายิ่งใหญ่เรามารอดูความยิ่งใหญ่ผ่านการเขาน์ดาวน์ดีกว่านะฮะ
วันนี้มากันแบบชาวร็อกมากเลยอ่ะเออยังไงเอ่ย
เกือบเกือบไม่ได้มาเพราะสะสะเดอกก่อนไม่ได้เพราะมันล็อก
อ๋อล็อก
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
ใครมันยังไงนะฮะมันล็อก
มันมันเกือบออกไม่ได้ไงมันมันล็อก
ชาวล็อกนะครับ
ครับผม
ชาวล็อก
ชาวล็อกอะประมาณนั้นฮะ
ปีหน้าปีหน้ายังเล่นมุกนี้อีกไหมวอ
อะไรนะ
ปีหน้ามุกนี้ยังจะตามเราไปไหม
เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ไม่
ไม่อัปเดตอยู่แล้ว
ไม่ไม่อัปเดตด้วย
อัปเดตอยู่แล้วเราเล่นมุกซ้ำ มุกเดิม
มุกซ้ำเน้นจำเจ
ครับผม
เน้นพัฒนาจังหวะเอา
อ่า
ไม่พัฒนาด้วย
จังหวะ ไม่เอาอะไรเลย
เราแบบเงียบเงียบก็เล่นต่อ
ไม่พัฒนาด้วย
ไม่เป็นเป็นไอเดียใครชุดชาวล็อกเนี่ยเป็นไอเดียใครเราสี่คน
เป็นของสไตลิสต์เลยครับ เพราะว่า เขาอาจจะดู list เพลงเราแล้วช่วงท้ายมันเป็นอะไรที่เดือดมากเขาเลยจัดล็อกมาให้เรา
คือจริงๆก็คืออยากให้คนสนุกไปด้วยกันนั่นแหละ
ครับผม
กลัวว่าถ้าแบบมันเล่นแบบ soft ๆอะไรเงี้ยแบบว่ากลัวคนจะแบบยมอะไรกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า เร่ง speed ขึ้นแล้วก็แบบเพิ่มดนตรีให้มันร็อกๆนิดนึง
ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนการแต่งตัว
คนจะได้แบบว่าโยกตามได้
อ่ะแต่ข่าวดีนะรู้ไหมว่า
ใช่
เทรนด์ Twitter เราขึ้นอันดับหนึ่งนะ
Twitter ขึ้นอันดับหนึ่ง
Twitter ก็ได้ระดับหนึ่ง
อ่า
แฟนๆก็เรียกได้ว่าเป็นพลังดีๆของพวกเราอยู่แล้วนะฮะถึงแม้ว่าพื้นที่จะจำกัดเข้ามาไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็ยังส่งกำลังใจให้เรา
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเรากลับไปนั่งเช็ค
ใช่เพราะ
feedback ดูตัวเองครับผมก็ขอบคุณมากขอบคุณที่ทำให้พวกเราขึ้นเทรนด์นะครับ
มันก็เหมือนเราดูไปด้วยกันนะครับเหมือนเราร่วมเขาดาวไปด้วยกันดีกว่าคนที่แบบไม่สามารถมาได้ก็สามารถ
ใช่ ดูผ่านไลฟ์ดูผ่านไลฟ์
เขาดาวไปพร้อมกันใน Twitter ในครับผม
ในเน็ตละกัน
เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวช่วงแบบว่าข้ามปีเนี่ยพวกเนี้ยเรากะว่าจะมี moment อะไรบ้างไหม ช่วงข้ามปีข้ามปี
อ๋อ
ข้าม
อ่
ช่วงแบบ
ปี
า
เที่ยงคืน เที่ยงคืนเราคงก็คงอยู่นั่งคุยกันอยู่ อยู่ข้างบนอยู่
ช่วงข้ามปีเหรอ
ก็เดี๋ยวให้พี่ๆพาไปดีกว่าครับไปรอดูว่าไอ้เสร็จนี่เราจะไปไหนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ได้ไหมล่ะ
อะไรล่ะ
แล้วคุณอยากทำอะไร
แหม
ผมยังอยู่กับเพื่อนๆอยู่แล้วผมไม่ได้ต้องการอะไรอยู่แล้ว
อ๋อ
ทำอะไรไม่สำคัญอยู่ด้วยกันก็พออย่างเงี้ยเหรอ
ได้ไหมล่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
นั่นแหละ
นี่เป็นไงเรา
ผม
ตัดเลยไหมตัดเลยตัดเราไปใช้
ตัดตัด ตัด
อ่ะไหนๆแล้วปีใหม่มีแผนไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าคะ
อ่า
อ๋อ
เหมือนเหมือนมีใคร spoil อะไรมาหรือเปล่า
ก็มีครับ
จริงๆ จริงๆอยากไปอินเดีย
เฮ้ยโอ้
เพราะว่าอยากไปเที่ยวอินเดียผมชอบ street food อินเดียไง
อ๋อ
ผมก็เลย อยากลองเนี่ยกำลังชวนว่าเขาจะไปกันหรือเปล่า
ผมไปนะ เพราะว่าเราคอเดียวกันเลย
คอเดียวกันอยู่แล้ว
คือ
เฮ้ยผมอยากลองอาหารเหมือนกันไปด้วยไปด้วยให้กันไปด้วย
ใช่ใช่เฮ้ยต้องไปลองร้านนั้นที่ที่เราไปกินด้วยกันคือ
อ่า
เออ
สุดยอดสตรีทฟู้ดอินเดียคือที่สุด
คนอื่นไปไหมคะคนอื่นไปไหมคะ
น่าจะไปอินเดียกับพี่บอลนั่นแหละ
ไปไหมครับอินเดีย
น่าไปอินเดียกับพี่บอลเหมือนกัน
อ่า
อ่าเพื่อนไปอ่ะโอเคปะล่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เห็นปะล่ะ
ตอนสุดท้ายน่าจะชอบเลย
เหมือนเหมือนผมคุยไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียวเลย อะไรนะ
ปีใหม่มีแผนจะไปเที่ยวไหนหรือเปล่าพวกผมจะไปอินเดียกัน
อ๋อ
อ่าผมจะไปอินเดีย
โอ้จะไปอินเดียกัน
ไปอินเดียเหรอ
เออ
เออ
street food เนี่ย
ผมก็ใส่อยู่เมื่อกี้อินเดียเลยอะ
อินเดียคุณคุณคืนคืนซาวเอ็นไปแล้ว
อินเดียอินเดีย
อ๋อก็
อันนี้อินเดีย
อินเดีย
อินเดีย
อ๋ออยากไปอยากไปเพราะเห็นว่าขึ้นชื่อเรื่อง street food แล้วผมผมยาวดีเลยว่าจะไปตัดผม
อ่า
เห็นตามในอินเทอร์เน็ต
เออ
จุดไฟเหรอ่ะเฮ้ย
เขามี จุดไฟใส่หัวเลยเขาเจอหน้า
สุด
งั้นเราต้องเราต้องไปกินซะไอ้นี่ก่อนอาหารอินเดียร้าน
ลองนะ
อ่า
ร้านที่ผมกับบอสไปกิน
ชาชาชักนี่ชักสูงขนาดนี้ ผมก็ลองอยากเห็น
ดูเราว่าดูเราเสพเยอะ
เรายังคุยเรื่องเดียวกันอยู่ใช่ไหม
จริง
ใช่ฮะ
ผมว่า
คุยเรื่องเดียวกันอยู่พี่
ไม่จริงคือเราอะอยากไปอินเดียจริงๆเพราะว่าเราอะดูคลิปในอินเดียบ่อยมาก
ผมว่า ใช่ แล้วผมชอบมาก
แล้วแบบว่าไม่มีไม่เคยมีโอกาสไปเลย
ครับผม
แล้วก็ชวนใครก็ไม่มีใครจะไปด้วย ก็เลยเนี่ย
ต้องชวนกันเองต้อง
เนี่ยสองคน
อยากไปกันแน่เลย
ไปกันเอง ต้องไปกันเอง
อันนี้แสดงว่าเป็นทริปในฝันเลยอ่ะเป็นทริปในฝันที่ได้ไปแล้ว
ใช่ใช่มันก็แบบ
โอ้ทริปในฝันเลย
adventure ไง street food ใช่ฮะ
อ่ะโอเค สงสารจริงอ่ะ
คุยไม่ได้
ปีหน้าค่ะเป็นปีหน้าหน่อยแผนปีหน้าของเราเป็นยังไงบ้างคะปีกระต่ายอ่ะ
plan ปีหน้า เป็นยังไงบ้างฮะ
แผนปีหน้าเป็นยังไงเอาพี่อิดก่อนก็ได้
ทีละคนทีละคนก็ได้
ผมว่าผมจะทำไม่ได้ทุกวันเลย นอนครับ
เฮ้ย
แผนปีหน้าต้องนอนทุกวัน
นอนให้เยอะหรือว่าไงนอน
นอนให้น้อยลง
นอนนอนนอนเฉยๆครับ
ขอแค่ได้น้อย
นอนให้น้อยลง
นอนได้นอนนอนให้เยอะแล้วก็ทำงานนี่แหละรอ
ก็เป็น ก็เป็นปณิธานที่ดี
ดีๆครับกินอาหารดีๆอยากออกกำลังกายให้แบบร่างกายแข็งแรง
แต่เขาบอกว่าถ้าทำอะไรข้ามปีอ่ะจะทำแบบนั้นได้ตลอดปีนะ
เอาเหรอ
เขาบอกว่าทำถ้าทำข้ามปีจะทำได้ตลอดปีงั้นไปดิรอดิ
เออ
นอนดิจะรออะไร
อ้าวหลับเลยอะไรครับเนี่ย ไม่ใช่แหม
อ่าพี่วอ
อ่ะเป็นคนออกกำลังกายแล้ววะ
ผมบอกผมผมไม่เคย plan อะไรที่มัน ที่มันแบบเจาะจงว่าจะต้อง ตามเป้าอันนี้อันนี้ผมอยากแค่แบบนั่นแหละมีสุขภาพดีได้ทำสิ่งที่ชอบแล้วก็แบบมีความมั่นคงทางเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ ได้ทำสิ่งที่ชอบผมว่ามันโอเคแล้วนะในทุกๆวันทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผมก็น่าจะเป็นคล้ายๆพี่วอแหละทำในสิ่งที่ชอบก็ปีหน้าก็คิดไว้ว่าจะทำวงดนตรีอะไรแบบนี้ก็อยากให้วงดนตรีประสบผลสำเร็จ
อ่า
ครับ
อ่ะพี่อะ
อ๋อ ผมว่า ทำอะไรวะ
ปีหน้าทำอะไร
ก็เหมือนก็เหมือนก็เหมือน
ผู้สาวคนสุดท้ายแล้วนะ
ก็เหมือนทุกๆคนนั่นแหละก็คืออยากทำสิ่งที่ชอบอยากทำสิ่งที่รักไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะจริงๆที่ทำอยู่ในปีเนี้ยก็ก็โอเคแล้วนะก็คืออยากให้มัน
ให้มันดีกว่าเดิม
ไปได้ ตลอดทั้งปีในปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปด้วยครับผมใช่
ปีหน้าปีหน้าเรากะจะมีเพลงฮิตอย่างเงี้ยถล่มทลายแบบนี้กี่เพลงดี
เอาจริงๆอ่ะเพลงฮิตมันก็ผมก็เลือกไม่ได้ เพลงดังอยู่ที่คนฟัง แต่เพลงดีอ่ะแต่ผมอาจจะทำออกมาได้เป็นไงล่ะ
ชมอีกแล้ว
เท่ว่ะ เพลงดังเราบังคับไม่ได้ฮะแต่ว่าเพลงดีเนี่ยเราพอจะควบคุมได้อยู่
บังคับได้ ซื้อ ad
ซื้อ ad
ซื้อแอด
ซื้อ ad
ซื้อแอด
ใช่ คนไม่ฟังก็เราก็ซื้อ ad
ซื้อไป
ได้ อันนี้ก็จะทำออกมาเรื่อยๆนั่นแหละฮะ
สงสาร
คุณคุณอยากมาสัมผัสประสบการณ์ไหม
อยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วม
ผมสัมภาษณ์ดีกว่า <laughs> ผมสัมภาษณ์คุณไหมแล้ว
อ่ะยังไง
ไม่ได้นะ
อ่ะพี่ถามถึงคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของเราสองคนหน่อยเป็นยังไง
อะไรนะ
คอนเสิร์ตคู่
คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเออ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคู่
ดีมากเออผมผมชอบแล้วก็แบบมันมันเกินคาดอ่ะมันเกินคาดของตัวเราด้วยของ
ดี
limit ของตัวเราด้วยเราไม่คิดว่าเราจะ อะไรที่มัน แบบ ทำคิดว่าทำไม่ได้แน่ๆแล้วก็ตัดสินใจทำลงไปอ่ะเออแล้วมันก็ทำได้แล้วรู้สึกว่า moment ช่วงระหว่างอยู่บนเวทีคือมันสุดยอดมากๆเลยครับ
แสดงว่าเราแบบ happy เกินร้อย
happy happy ดีใจกับทุกๆอย่างมากเลยที่มันเกิดขึ้นในณ เวลานั้นนะฮะ
เราชอบอะไรมากที่สุดคะในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ชอบอะไร ชอบทุกอย่างอ่ะที่โชว์อ่ะ แล้วก็ชอบ ชอบทุกอย่างที่เราเรามีส่วนร่วมกับแฟนๆที่ได้ดู แล้วก็ สิ่งที่เขามอบให้เราอะไรเงี้ยครับชอบ moment ระหว่างทางตรงนั้นมาก ๆ
ได้ยินไหม
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคู่ชอบอะไรใช่ไหมฮะ
ต้องยาวคำถาม
ตั้งคำถามให้ผมอีกรอบ
อ่ะ คอนเสิร์ตคู่ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ยเออ
อ๋อ โหเรียกได้ว่าชอบเลย เพราะว่าจริงๆประทับใจมากมากๆเลยตอน ตอนซ้อมผมกังวลมากนะกังวลแบบ แล้วตอน run through เนี่ยพลาดเยอะพลาดเยอะมากๆเลยถึงเวลาจริงๆแล้ว พลาดเยอะกว่าเดิมอีกไม่ใช่ครับไม่ใช่ถึงเวลาจริงคือไม่พลาดเลย แบบไม่พลาดเลยอะก็ดีใจที่มันออกมาลุล่วงแบบสมที่เราเหนื่อยเหมือนที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบมันแบบโหขนาดผ่านมาหลายวันอ่ะหลายๆคนก็ยังคงพูดถึงอยู่อะไรครับแสดงว่า บาร์มันก็สูงขึ้นแล้ว เราก็ถ้าเกิดในอนาคตถ้ามันจะต้องทำให้ดีขึ้นอีกก็อยากให้ทุกคนรอดูติดรอติดตามแล้วกัน
เมื่อกี้เมื่อกี้ถามพี่วอว่าแบบว่าชอบอะไรมากที่สุดในคอนที่ผ่านมาหยิ่นชอบอะไรมากที่สุดในคอนที่ผ่านมา
ชอบอะไรมากที่สุด โอ้ยมันแต่ละ part มันคนละแบบอะครับ แต่ละเพลงเราก็ได้เล่นเพลงเมดเล่ก็ชอบรวมเก้าศูนย์อะไรเงี้ย เพลงคู่เปิดมาก็อลังการมันมีเต้นมีอะไร แล้วก็แขกรับเชิญแต่ละคนก็ผมว่ามันลงตัวหมดเลยอะจริงๆชอบทุกอย่างรวมกันมันก็เลยดี
ให้แต่ละคนแล้วกันนะคะฝากแฟนๆให้ติดตามเราในปีหน้าต่อๆไป ทีละคนเลยค่ะเอาที่
อ่ะก็ฝากแฟนๆได้รอติดตามผลงานของเราในปีหน้าด้วยนะครับ ก็ ติดตามกันไว้เดี๋ยวเราก็จะมีอะไรดีๆให้ทุกคนได้ติดตามแหละไม่ให้เหงาไม่ให้อะไรก็ แต่ละคนน่าจะมีทางตัวเองที่ชัดมากขึ้นก็รอดูนะครับ แต่ละคนเป็นอะไรยังไง แล้วก็รวมๆกันก็น่าจะได้รวมกันอีกเยอะเลยฮะ
ก็อยากฝากผลงานของพวกเราทุกคนทั้งสี่คนนะครับในอนาคตด้วยรับรองว่าอยู่กันทั้งปี ขอหวังว่าจะเป็นปีที่สนุกนะครับ ปีหน้า ร่วมกันครับผม
ครับก็ในปีหน้านะครับ ก็นั่นแหละฝากผลงานแล้วก็พวกเราจะพยายามทำผลงานทุกอย่างในปีหน้าออกมาให้เต็มที่ แล้วก็พัฒนาให้อย่างสุดความสามารถที่เราจะทำได้ในปีหน้านะครับ
ครับผมครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
โอ้โห ยังไม่ถึงด้วย
ยังไม่ถึงนะ
จะถึงแล้วไง
ได้แล้ว
ไม่เวลาคนฟังเนี่ยถึงแล้ว
อ่า
อ๋อมาดีเลยนิดนึง
มาเดเลมาเดเล
โอเคค่ะ โอเคเนาะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ